ปฏิบัติดีแล้ว จึงเรียกว่าภิกษุในธรรมในวินัย กายดีวาจาดีใจดีนี่เรียกว่าภิกษุในธรรมในวินัย มันไม่อยู่ที่อื่นที่ไกล โยมก็เป็นได้ ถ้ากายดีวาจาดีใจดี ก็ ปิดอบายภูมิได้ กายดีก็ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเท่านี้ วาจาดีก็ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแล้วไหลไร้สาระเท่านี้ ใจดีก็ไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริง ไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้ง ก็เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐินี่เนี่ยก็ได้เป็น พระอริยบุคคลขึ้นมา ศีลไม่ดีเราจะไปนั่งสมาธิมันเกิดไหม ฮะ ไม่เกิดอย่าไปหวังเลย ปัญญาก็ไม่เกิดนี่ตรงตามไตรสิกขา ตรงตามศีลสมาธิปัญญาศีลก็ปราบกิเลสอย่างหยาบ ได้แก่ความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตจากใจ สมาธิก็ปราบกิเลสอย่างกลาง ได้แก่นิวรณ์ธรรมห้ากามฉันทะพยาบาททินามิทะอุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉาออกจากจิตจากใจ ปัญญาก็ปราบกิเลสอย่างละเอียดอันได้แก่อุปทานอุปธิ ออกจากจิตจากใจ ใจเราจึงบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมา อืมนี่แหละตรง ตรงตามไตรสิกขา ตรงหรือยัง ตรงหรือยัง ตรงได้ไหมฮะตรงได้ไหมล่ะ เออ